ครับสวัสดีครับพบกับครูเป่าอีกแล้วนะครับในช่อง SMS Music นะครับสอนเล่นเป็นเพลงนะครับวันนี้มานำเสนอเพลงใหม่ของปาล์มมี่นะครับขวัญเอยขวัญมานะครับเพลงนี้ผมว่ามือใหม่ก็สามารถเริ่มหัดได้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่คอร์ดวนนะครับใช้แค่4คอร์ดนะครับผมมาเปลี่ยนเป็นในคีย์ของ G นะครับเพราะว่าใน Original Key เนี่ยจริงๆมันอยู่ในคีย์ A flat นะครับเพราะว่าเขามีการจูนสายนะครับจาก standard เนี่ยลงไปครึ่งเสียงนะครับถ้าเราเปิดใน Google เนี่ยส่วนใหญ่จะเจอเป็นคีย์ A นะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดใน YouTube เล่นไปพร้อมกันนะครับจะต้องเป็น A flat ทีนี้ผมมาเปลี่ยนให้ง่ายกว่านั้นนะครับก็เล่นเป็น G นะครับก็ใช้4คอร์ดนะครับ G E minor นะครับ C แล้วก็ D นะครับเรียงตามนี้เลยนะครับแล้วก็เราหนีบคาโป้ที่เฟสที่1นะครับก็จะสามารถเล่นได้ตรงกับ YouTube เลยนะครับที่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมก็จะสาธิตให้ดูนะครับทั้งเพลงเลยซึ่งเพลงนี้นะครับ pattern ที่ใช้ในการดีดนะครับจริงๆเนี่ยก็มีหลากหลายนะครับแต่ว่าสิ่ง pattern ที่ผมเลือกมาก็จะเป็น pattern ที่ปกติใช้ดีดเพลงช้านะครับแต่ว่าเราดีดเร็วขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะเป็นลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับเป็น pattern อันนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราฝึกนะครับก่อนที่เราจะฝึกไปที่ pattern นะครับฝึกเป็นเปลี่ยนคอร์ดให้คล่องก่อนนะครับ ทีนี้ชุดคอร์ดของมันนะครับผมจะบอกว่ามันใช้แค่ชุดเดียวเลยนะครับเป็น G 2 ห้อง E minor 2 ห้อง C 2 ห้องแล้วก็ D 2 ห้องนะครับก็ในแต่ละห้องก็คือ4จังหวะนะครับก็ลองฝึกเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับความเร็วของเพลงนี้นะครับเมื่อกี้ที่กดกับ metronome คร่าวๆเนี่ยอยู่ที่85นะครับก็สามารถฝึกเพิ่ง85เนี่ยก็กึ่งๆจะบอกว่าไม่ใช่เพลงช้านะครับส่วนใหญ่เพลงช้าก็จะอยู่ประมาณสัก70 75ประมาณนี้ก็เร็วขึ้นมาหน่อยนึงนะครับซึ่งก็ยังสามารถใช้ pattern อันนั้นได้ทีนี้เวลาเราฝึกนะครับเราลองฝึก กับ metronome ก่อนนะครับเราเปิด metronome เนี่ยสักช้าๆก่อนก็ได้นะครับอันนี้85นะครับจะประมาณนี้ เราเปลี่ยนอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ นะครับ G E minor นะครับ E minor ก็2ห้อง อันนี้พูดถึงตอนฝึกนะครับ แล้วก็ไป C เปลี่ยนเซตคอร์ดชุดนี้ให้คล่องนะครับ ก็จะสามารถเล่นเพลงนี้ได้ทันทีนะครับ อย่างละ2ห้อง1 2 3วนเหมือนเดิมนะครับ อยู่ใน85นะครับถ้าเรายังเปลี่ยนไม่คล่องนะครับเราไปที่สัก70ก่อนก็ได้ช้าลงมาหน่อยนะครับฝึกในเรื่องของการเปลี่ยนคอร์ดก่อนนะครับ3 4ลองดูนะครับ2 3 4นะครับ2ห้องนะครับ แล้วก็เปลี่ยน2 3 4 1 2 3 4แล้วก็ 4อย่างละ2ห้องนะครับ ยังไม่ต้องสนใจ pattern ก่อนนะครับแล้วก็ D ฝึกอันนี้คล่องนะครับแล้วก็กลับไป G 3 4 ฝึกอันนี้นะครับวนไปเรื่อยๆทีนี้ถ้าเราอยากจะใส่ pattern ก็เริ่มจากช้าๆก่อนก็ได้นะครับ pattern ของมันก็จะเป็นลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับ มันไม่ได้เป็น pattern ที่เหมือนในเพลงซะทีเดียวนะครับแต่สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับแล้วก็ pattern นี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าจะทำให้เราเนี่ย ร้องได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าตัวที่เน้นเนี่ยก็คือ1 2ใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นระหว่าง1ลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับตัวที่1 2และ4เนี่ยเป็นจังหวะลงนะครับก็จะมีตัวที่ขึ้นลงขึ้นลงลงอยู่ระหว่างตรงนั้นนะครับ โอเคทีนี้เรามาลองดูสักเที่ยวหนึ่งเหมือนกันนะครับกับ ในความเร็วนะครับที่เราคล่องแล้วเราเปลี่ยนคอร์ดคล่องแล้วนะครับ นี้เราใส่ pattern ไปด้วยนะครับลองดูนะครับ1 2 3 4ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลง ไป E minor นะครับลงลงอันนี้คือ pattern ที่ผมใช้ในเพลงจริงๆนะครับ ก็วนไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ดีอย่างละ2ห้องนะครับ1 2 3 4ประมาณนี้นะครับเมื่อฝึกแบบนี้ได้คล่องแล้วนะครับเราก็ไปเปิดเล่นกับเพลงได้นะครับเวลาถ้าเราเล่นกีต้าร์ตัวเดียวก็สามารถใช้ pattern นี้ได้นะครับจริงๆถ้าเกิดเป็นอีก pattern อื่นก็แล้วแต่จะเป็น pattern ร็อกๆอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าพอความเร็ว 85 เนี่ยมันจะดีดทีนิดนึงนะครับ โอเคเรามาดูกับเพลงเลยดีกว่านะครับ อย่าลืมนะครับเพลงนี้ก็อยู่ใน Original อยู่ใน Key A flat นะครับถ้าเปิดใน Google ส่วนใหญ่ก็จะเจอ A นะครับโอเคมาดู ในเพลงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด YouTube แล้วก็เล่นไปพร้อมกับเพลงเลยนะครับ อันนี้เปิดจาก MV นะครับ อันนี้ห้องที่2แล้วนะครับ ห้องที่3ห้องที่4ห้องที่5อันนี้อย่างละ2ห้องนะครับจะทั้งหมด8ห้องนะครับ พูดไปด้วยนะครับระหว่างที่เล่น
ค่ำคืนมืดมนลงครั้งใดทำฉันหัวใจไหวหวั่น คำสัญญาที่ให้กันนั้นไม่จางหายไปเก็บคืนวันที่เคยอ่อนออดคงไว้ในอ้อมกอดแม้ว่าเราต้องห่าง
ก็เป็นคอร์ดวนนะครับทั้งหมดนะครับ
สูดลมหายใจกล่อมหัวใจปลอบขวัญให้คืนกลับ
ลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลง
ใครหนอใครจำพรากพาขวัญไปอยู่ที่ใดอยากมีกันเหมือนดังวันก่อน คำรักชวนใจอ่อน พารำพันครวญครางเรียกหาเธอ
ก็ยังวนอยู่คอร์ดชุดเดิมนะครับ
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมาใหญ่หนอลองลอยอยู่ไกลอยู่ที่ไหนช่วย ได้ไหมใจถึงไม่คืนกลับมา ฝากไว้ให้เธอนานแล้วไม่เจอวอนช่วยพากลับมา
ตรงนี้จะเป็น G 2 คอร์ดนะครับ2ห้องนะครับ2ห้อง แล้วก็เข้าเนื้อร้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใจแต่เหมือนจะไม่ว่างเปล่าสุดแสนไกลปลายแสงดาวหวังว่าเธอได้ยินอุ่นไอความรักในวันเก่า ยังย้อนเป็นดังเงา เฝ้ารอวันเธอกลับมาสักที ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมาเอ่ยน้อลงลอยหลุดไปอยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมใจยังถึงไม่คืนกลับมาฝากไว้ให้เธอนานแล้วไม่เจอวอนช่วยพากลับมา ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมา
ท่อนฮุกอีกรอบหนึ่งนะครับ
หลุดไป
ก็ใช้แพทเทิร์นนี้นะครับ
ไว้ให้เธอนานแล้วไม่เจอ เฝ้ารอจนหัวใจแทบขาด
ช่วงท้ายของเพลงแล้วครับ
ลมเพลลมพัดพาเราพา ยังรออยู่ตรงนี้ไม่ห่าง เฝ้ารอจนหัวใจแทบขาด ลมเพลลมพัดพาเราพา ยังรออยู่ตรงนี้ไม่ห่าง
ก็จบที่ G ตรงนี้นะครับ โอเคเพลงก็ประมาณนี้นะครับทีนี้เมื่อกี้ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับแล้วก็เมื่อกี้ถ้าเห็นผมเล่นเนี่ยก็อาจจะมีลูกเล่นบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นโบนัสสำหรับถ้าเกิดว่าเล่นคล่องแล้วเนอะแล้วก็ถ้าจับ G อย่างนี้เบื่อๆนะครับอาจจะจับเป็น G ตัวนี้ก็ได้ผมมีสอนอยู่ใน EP ไหนผมไม่แน่ใจนะครับแต่เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะนะครับ G ก็จะเป็นรูปฟอร์มนี้ก็ได้ E minor เป็นฟอร์มนี้ก็ได้นะครับก็จะเข้ากับเพลงแล้วก็ C จะสังเกตว่านิ้วนางกับนิ้วก้อยนะครับก็จะอยู่ที่เดิมนะครับแล้วก็สุดท้าย D เนี่ยก็ เป็นอันนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเป็น D ปกติก็ได้ ทีนี้ลูกเล่นที่ผมชอบเอามาเล่นนะครับถ้าเล่นคีย์ G เนี่ยมันจะมีตัวเสริมตัวนี้นะครับที่ใช้นิ้วชี้ลงมาตรงนี้ อันนี้ดูแล้วก็ไปฝึกก็ได้นะครับอาจจะไม่ได้ขึ้นรูปไว้ให้นะครับ ก็จะเป็น นะครับหรือว่า E minor นะครับก็สามารถใส่ลูกนี้ได้เหมือนกันนะ ส่วน C นะครับ C เนี่ยถ้าเล่นแบบนี้นะครับ เล่นฟอร์มนี้เลยนะครับปล่อยนิ้วชี้ก็ได้นะครับ ก็จะได้ลูกเล่นอันนึงนะครับหรือปล่อยนิ้วกลางก็ได้นะครับใช้นิ้วกลางมันก็จะได้ลูกเล่นอันนี้นะครับ ส่วนคอร์ด D ก็เหมือนกันนะครับก็คือปล่อยนิ้วกลางหรือเพิ่มนิ้วก้อยเข้ามานะครับได้หมดเลยนะครับ ลูกเล่นนะครับมันจะไปอยู่ตรงที่ขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับจะสังเกตว่าลูกเล่นมันจะอยู่ที่ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลง อะไรประมาณนี้นะครับก็ลองไปฝึกกันดูนะครับแล้วก็เป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกเอาไว้นะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามช่อง Subscribe ไว้ด้วยนะครับมีเพลงไหนใหม่ๆมาแรงเนี่ยอยากให้สอนเนี่ยเดี๋ยวจัดให้นะครับอันนี้ก็พอดีว่าแอดก็ผมเองนะครับก็เป็นแฟนคลับของปาล์มมี่อยู่แล้วนะครับก็เลยติดตามผลงานปาล์มมี่อยู่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมาสอนอีกโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ